สวัสดีครับนานักตกปลาทุกคนนะครับ วันนี้จะมาอัดคลิป ผูก เหยื่อแบบ Carolina rig ไว้สำหรับเดินปลาแบสนะครับ search ดูใน YouTube ไม่ค่อยมีคนทำครับ เพราะว่ามือใหม่ที่เข้ามาตกปลาแบสก็เขาไม่รู้วิธี ผูกส่วนมากจะตกเฉพาะกบยางนะครับ ใช้กบยางตก ตัวนี้ก็ Filo Frog นะครับ เหมาะสำหรับ ปลาแบสปลาช่อนนะครับ ใช้งานดีครับ ขายเหยื่อแป๊บหนึ่งครับ <laughs> สนใจก็สอบถามได้ที่เพจ Three Fishing Thailand หรือ Facebook ต้อม TC อุดรได้นะครับ แล้วก็ YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ Action สาย แนะนำเลยครับ เนื้อยางนุ่ม ปลากัดเป็นติดสกิดเป็นโดนครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องกัน อุปกรณ์ก็มีสาย เอ็นนะครับ 16 ปอนด์นะครับ สาย ใช้ทั้งเป็นสายหลักแล้วก็เป็น สายหน้าด้วยครับ ชิ่งหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ stopper ตะกั่ววิ่งนะครับ ขนาด 5 กรัม ลูกหมุน ลูกปัดนะครับ ลูกปัด 2 แล้วก็ลูกหมุน 1 ตัวนะครับ ก็ หนอน ยางหางกลม แล้วก็หนอนยางแบบนี้ครับ หนอนยางแบบนี้จะเกี่ยวตรงกลางนะครับท่านผู้ชม ก็ดวงเบ็ดนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ มาเริ่มผูกกันเลยครับ สิ่งแรกที่ใส่ก็คือ stopper นะครับท่านผู้ชม stopper กันตะกั่ววิ่งนะครับ โอเคครับ สีเขียว เหมือนกับนี่เลยครับ <laughs> เหมือนกับสายเอ็นนะครับ ต่อไปก็ ลูกปัด เดี๋ยวสองก็ตะกั่วนะครับท่านผู้ชม ตะกั่วแล้วก็ใส่ลูกปัดอีกรอบหนึ่งครับ ลูกหมุนครับ ลูกหมุน ผูกลูกหมุนเข้าไป ที่ผูกก็ทั่วไปครับผูกง่ายๆครับ สอดเข้าไป2รอบ แล้วก็หมุน พันกับด้ามสัก3รอบ4รอบก็ได้ครับ แล้วก็ย้อนกลับมาอีกรอบ แล้วก็สอดตรงที่เราทำไว้2ห่วงนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้ครับแล้วก็ดึงเลยครับ ยาวเราก็ตัดออกนะครับท่านผู้ชม ดึงลายสต็อปกลับมานะครับกลับมาล็อก แค่นี้พอนะครับ คล้ายๆกับ Texas Rig นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Carolina Rig นะครับท่านผู้ชม เรียบร้อย ขั้นตอนแรกเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่2มัดดวงเบ็ดครับดวงเบ็ดตัวนี้เป็นดวงเบ็ดเดิน หนอนยางนะครับมีทั่วไปตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับหาซื้อได้นะครับ ตัวนี้ที่ใช้ก็ขนาดเบอร์3นะครับมันมีเบอร์3เบอร์4เบอร์5แล้วแต่ขนาดที่เราจะเลือกให้มันเหมาะสมกับ หนอนยางปลายางเรานะครับ ก็มัดเหมือนเดิมครับสอดเข้ามา แล้วก็หมุน หมุนเอาแค่รู้สึกว่ามันแน่นก็พอนะครับไม่ต้องหมุนเยอะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ สอดเข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็ดึง เรียบร้อยครับ ยาวก็ตัด เวลาแทงเหยื่อยางนะครับนาที่ยังแทงไม่เป็นนะครับ ก็แทงเข้าตรงปากเลยครับ แทงเข้าไปไม่ต้องแทงไปลึกมากนะครับปั๊บ ก็สอด เข้ามาแล้วก็หมุนกลับด้านนะครับให้มันเข้าล็อกพอดีนะครับล็อกที่เหล็กมัน ที่ดวงเบ็ดมันงอไว้นะครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ย เราก็วัดใช่ไหมครับว่าเราจะเอาดวงเบ็ดออกตรงไหนหลังหนอนตรงไหนนะครับ วัดขนาดกับขนาดให้พอดี ก็ย้อนกลับมาแทงครับแทงเข้าไป ดวงเบ็ดโผล่อีกด้านหนึ่งครับ ก็ลูดลงมาครับท่านผู้ชม ลูดลงมา เห็นไหมครับ เนียบ ไม่มีติดสวะแน่นอนครับ จะปักก็ได้แล้วแต่ เรานะครับจะปักไม่ปักก็แล้วแต่เรา ชิ่งหน้าเอาสักประมาณ ไม้บรรทัดหนึ่งครับไม้บรรทัดหนึ่งพอดี สายหน้ากับสายชิ่งตัวเดียวกัน วิธีผูกก็เหมือนเดิมครับ ผูกแบบใหม่ก็ได้ครับแล้วแต่ ถนัด ผูกยังไงก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ใส่มาอย่างนี้ครับ ปั๊บ สอดเข้าไป สัก2รอบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดึงครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ยาวก็ตัด เรียบร้อยครับเดินหนอนยางแบบ แคโรไลนาริกนะครับใช้ได้ผล 100% นะครับ ปลาแบสไม่มีคำว่า ไม่กัดนะครับ โอกาสที่มันจะกัดมันเป็นปลาเหยื่อโอกาสที่มันจะกัดเหยื่อเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเพราะว่า มันเป็นปลาตะกะอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม วิธีเดินหนอน ปลาแบสนะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับ ใช้สำหรับไม้ที่มัน โล่งๆนิดนึงนะครับโล่งข้างบนผิวน้ำมันจะไม่มีสวะไม่มีอะไรครับแต่ข้างล่างเนี่ย เอาไปเดินเอาไปลองได้นะครับได้ผล 100% นะครับ นี่คือเทคนิคแรกนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวก็ต่อไปเทคนิคที่2นะครับท่านผู้ชม เทคนิคที่2นะครับท่านผู้ชมเทคนิคที่2เราจะปล่อยให้ตะกั่วมันวิ่งนะครับ ใส่ลูกปัดก่อนนะครับ ใส่ลูกปัดไปแล้วก็ใส่ตะกั่วตะกั่วจะเป็น ตะกั่วอย่างนี้นะครับตะกั่วลูกหมุนนะครับขนาด10 กรัมนะครับ ก็ใส่ลูกปัด ใส่ลูกปัดอีกรอบครับ ดวงเบ็ด ลูกหมุนอย่างนี้เราไม่ต้องใช้นะครับใส่ดวงเบ็ดเลยครับท่านผู้ชม ดวงเบ็ดเป็น ดวงเบ็ดตูดแบนนะครับ ดวงเบ็ดตูดแบนนะครับ เวลาผูกก็ทบกันอย่างนี้นะครับ ทบกันอย่างนี้นะครับ ก็หมุน เอาสักประมาณ 5-6 รอบนะครับท่านผู้ชม 5-6 รอบพอนะครับ ก็กดไว้นะครับ กดไว้ก่อน แล้วก็มาย้อนกลับมาที่ตูดที่เราทำเป็น วงไว้ที่ตรงที่เราพับนะครับแล้วก็ดึงนะครับค่อยๆดึงนะครับ แน่นครับแน่น 100% ไม่มีหลุด แบตใหญ่ๆไหมนะครับ 3-4 โลเอาอยู่ เราทำ ตะกั่ววิ่งนะครับ ส่วนเหยื่อเราก็ต้องใช้ ตัวนี้ครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปวิธีเกี่ยวก็เกี่ยวเข้าไปกลางลำตัวเลยครับ หนอนมันจะมีข้อที่มันหนาๆเขาทำไว้ให้อยู่แล้วนะครับ เกี่ยวเข้าไป จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราตีไปนะครับตีไปปุ๊บพอไปถึง ไปโดนตำแหน่งที่เราต้องการใช่ไหมครับ พอเรา ปล่อยสายเอ็นใช่ไหมตะกั่วมันจะวิ่งย้อนกลับลงไปข้างล่างนะครับหนอนมันจะลงช้านะครับมันจะสะบัดอย่างเงี้ยครับ คิดออกไหมครับมันจะโดนน้ำมันจะสะบัดฟึบฟึบฟึบอย่างนี้นะครับ ตะกั่ววิ่งตะกั่ววิ่งสมมุติ ว่าตรงนี้เป็นน้ำนะครับตรงนี้เป็นน้ำเราลงมาตะกั่วจะวิ่งลงข้างล่างนะครับลงไปอย่างนี้ หนอนมันก็จะสะบัดดุกดิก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 อย่างนี้ครับ คิดออกไหมครับท่านผู้ชม วิธีนี้ก็ใช้สำหรับหมายที่มันโล่งๆนะครับ ข้างล่างโล่งๆได้ผลเหมือนกันครับกับหมายที่ปลาแบสอยากจะเคี่ยวๆนะครับ พอไปถึงพื้นแล้วก็กระตุกขึ้นนะครับกระตุกขึ้นเร็วๆนะครับ แล้วก็จะลงทิ้งดิ่งลงไปอีกรอบหนึ่งครับกระตุกขึ้น ทิ้งดิ่งกระตุกขึ้นทิ้งดิ่งลงอีกแล้วก็กระตุกขึ้นอีกรอบนึงครับยังไงก็กัดครับวิธีนี้ ใช้ดีได้ผล 100% เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีวิธีที่3นะครับ วิธีที่3นี่คือง่ายง่ายง่ายที่สุดเลยครับ ไม่ต้อง ยุ่งยากนะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับ โคตรง่ายเลยครับ เล่นหัวจิกเลยครับ ตัวนี้ก็ขนาดที่ 20 กรัมนะครับท่านผู้ชม หาสัก 10 กรัมก็ได้ 10 กรัม 15 กรัมก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลายางหางผิวนะครับ เวลาเราจะเกี่ยวเราก็วัดขนาดก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาเหยื่อออกตรงไหนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่ล็อกไอ้ ปลายางนะครับ เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เกี่ยวง่ายแล้วก็ออกหลัง มันจะได้ลักษณะนี้ครับปลาแบสเข้าจับปลาแบสปากใหญ่แล้วครับ ยังไงมันก็ติดนะครับท่านผู้ชม ส่วนการผูกเหยื่อก็ ผูกง่ายเหมือนเดิมครับ สอดเข้าไป สอดอีกรอบครับ สอดอีกรอบแล้วก็ หมุนเหมือนเดิมครับ สัก 3-4 รอบแล้วก็ย้อนกลับไปที่ทางเดิมนะครับ ก็สอด เข้าอย่างนี้ครับ ดึงออก ตัดเพื่อความสวยงาม โอเคครับเรียบร้อยวิธีที่3นะครับ ไว้สำหรับตกปลาแบส3วิธีนี้ใช้ได้ผล 100% นะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ วิธีตกปลาแบสด้วยหนอนยางแคโรนาลิกแล้วก็ ตะกั่ววิ่ง หนอนแล้วก็หนอนหางผิวนะครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ